สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิววิธีการใช้ ชุดทดสอบตรวจวัดค่าอีโคไลโคลิฟอร์มกันนะครับ เนื่องจากมีโรงน้ำ ได้ส่งตัวอย่างน้ำมานะฮะคือเขามีปัญหาเรื่อง อีโคไลโคลิฟอร์มเกินนะฮะแล้วก็ทางอย.จะให้ หยุดผลิตนะครับ ก็เลยให้เรามาตรวจสอบครับว่า ตัวเชื้อนั้นเกิดจากกระบวนการไหนฮะจะได้แก้ไขได้ถูกจุดนะฮะ ฉะนั้นน้ำที่เราได้จากตัวอย่างของลูกค้ามาจะมีอยู่ 4 ส่วนนะครับผม ก็จะมีน้ำดิบนะฮะ แล้วก็น้ำจากเครื่องกรองนะครับ คือน้ำซอฟนะครับ แล้วก็น้ำที่ผ่านเครื่อง RO นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายคือน้ำที่หัวบรรจุนะฮะ ก็คือเดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบกันนะครับว่าทั้ง 4 ขวดนี้มีขวดใดขวดหนึ่ง หรือ ขวดไหนที่มีค่า เชื้อที่เกินอยู่นะฮะ เราจะได้แก้ปัญหาได้ถูกจุดนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ดูวิธีการทดสอบนะฮะว่ามันมีขั้นตอนกันอย่างไรตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับสำหรับผู้ที่ไม่เคย ใช้นะฮะจำเป็นนะครับ ควรจะต้องมีเอาไว้นะฮะ ผู้เชี่ยวชาญเราก็จะมา บอกวิธีการตั้งแต่เริ่มต้นจนทำเสร็จนะครับ เริ่มเลยครับ
ก่อนอื่นนะครับ มาแนะนำอุปกรณ์ภายในกล่องก่อนนะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ ก็จะมีหนึ่งถ้ามองตามนี้นะครับ จะมีคู่มือมาให้ก่อนเลยนะครับ เป็นภาษาไทยใช้งานง่ายครับ แล้วก็จะมีถาดสำหรับเพาะเชื้อนะครับ ให้สังเกตดีๆ ก็จะมีเดือนนะครับ แล้วก็ปีสำหรับการหมดอายุนะครับ Made in Japan นะครับ บอกว่าสถานที่ผลิตจากที่ไหนก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ มีซองพลาสติกนะครับสองตัวนี้แตกต่างกันอย่างไร ตัวนี้จะเอาไว้เก็บถาดเพาะเชื้อนะครับ ซึ่งสังเกตได้ง่าย ๆ ก็คือจะมีแถบสีฟ้าๆส่วนตัวนี้ จะเป็นถุงสำหรับเก็บถาดสำหรับใช้งานเสร็จแล้วเมื่อทดสอบเสร็จแล้ว สายลิงก์สำหรับดูดน้ำตัวอย่างนะครับมีให้ทั้งหมด 12 เทป ตัวนี้นะครับสุดท้ายก็คือน้ำยาสำหรับล้างมือก็คือแอลกอฮอล์นั่นเองนะพร้อมตัวนี้สำลีครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเอกสาร สำหรับรับรองชุดทดสอบโคลิฟอร์มและอีโคไลนะครับ ตัวนี้ออกโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ ซึ่งสามารถ มั่นใจได้เลยว่าตัวนี้มาตรฐาน อันดับที่1นะครับเราก็ต้องมาทำความสะอาดมือก่อนที่เราจะทำการทดสอบโดยการใช้แอลกอฮอล์ที่ ชุดทดสอบเขาให้มา โดยการใช้สำลีชุบ เช็ดนะครับเช็ดมือนะครับเช็ดมือ ตรงเล็บนะครับเช็ดให้หมดนะครับ มือสำหรับที่จะ จับ อุปกรณ์นะครับเช็ดให้ทั่วเลย หลังจากทำความสะอาดมือเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาเตรียมน้ำตัวอย่างกัน น้ำที่จะนำมาเช็คทดสอบต้องใส่ให้มีอากาศภายในขวดเนี่ย 20% นะครับเพื่อที่เราจะได้นำมาทำการเขย่าน้ำ เป็นการกระตุ้นพวกเชื้อที่อยู่ในน้ำนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะทำการเขย่า2นาทีนะครับเขย่าแบบรุนแรงเลยครับต่อเนื่องยาวนาน เราจะเขย่าต่อเนื่องแบบนี้นะครับประมาณ2นาทีนะครับ พอดีเมื่อกี้เราหยุดกล้องไว้ครับ เสร็จแล้ว เมื่อครบ2นาทีเราก็จะมาตามเตรียมหนึ่งก็คือถาดเพาะเชื้อตัวนี้ ถาดเพาะเชื้อ แกะนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะใช้ มีดคัตเตอร์นะครับกรีด เป็นแนวตรงนะครับ แนวตรงแบบนี้ เพื่อที่ว่าเราเวลาใช้งานเสร็จแล้วเราจะได้พับ แล้วก็ใช้เทปใสปิดได้นะครับ ง่ายต่อการเก็บเพราะ แต่ละจุดเนี่ยใช้แค่1นะครับ1ถาด ก็เราจะมา1ถาดก่อนนะครับสำหรับเพาะเชื้อ ตัวอย่างของน้ำดิบนะครับ ในถาดเพาะเชื้อเนี่ยก็จะมีฝาปิดด้านบนนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดตอนที่เราจะหยดน้ำดิบลงไปนะครับก็จะเป็น พื้นที่สำหรับเพาะเชื้อในนี้ใส่น้ำ1ไซลิงตัวนี้นะครับก็1 cc ครับ ตอนนี้ก็ ผมก็จะมาเตรียมไซลิง วิธีแกะไซลิงนะครับแกะจากด้านบนก่อน เวลาดึงไซลิงออกมาให้จับ ตรง ตัวดึงห้ามจับด้ามเด็ดขาดนะครับที่มันจะจุ่มลงไปในน้ำห้ามจับ ให้จับตรงตัวนี้นะครับปีกที่มันยื่นออกมาอย่างนี้นะครับเวลาจะ ดึงน้ำตัวอย่างออกมาครับ อย่างนี้นะครับอันนี้ก็มาเปิดฝา น้ำตัวอย่าง นะครับจากอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอียงขวดหน่อย ดึง ขึ้นมานะครับก็จะได้ แล้วก็ปรับมาที่1 cc นะครับ ตัวนี้ ครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำมา หยด นะครับ วิธีการหยดนะครับก็ค่อยหยดลงไปทีละหยดนะครับแล้วให้ซึม จนทั่วแผ่นนะครับ แบบนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ทำการปิดฝา ปิดฝาไว้ครับ ให้สนิท เมื่อปิดฝาเสร็จแล้วเราก็จะนำมาใส่กับถุง ที่มีขอบสีฟ้าถุงพลาสติก ตัวนี้จะเป็นถุงปราศจากเชื้อนะครับ แล้วก็เปิด แล้วก็ใส่ ถาดเพาะเชื้อเข้าไปในนี้ นี่ครับ ควรเอาอากาศออกให้หมดนะครับ แล้วก็ปิดปากถุงให้สนิท สำหรับส่วนที่เป็นส่วนสีขาวตัวนี้ให้เราเขียนวันนะครับเวลาแล้วก็วันที่เวลาลงไป การรอผลเทสก็จะใช้เวลาอยู่ 24 ชั่วโมงนะครับ สำหรับ การทดสอบ น้ำจากส่วนอื่นนะครับเราก็จะทำการทดสอบแบบเดียวกันนะครับกับน้ำแต่ละส่วนนะครับ เมื่อเรา เก็บเสร็จแล้วนะครับตัวถาดเพาะเชื้อที่อยู่ในถุงเนี่ยเราจะเก็บไว้ในอุณหภูมิห้อง โดยที่เราจะคว่ำหน้ามันไว้ นี่หงายนะครับแบบนี้หงายเราจะคว่ำแบบนี้ นะครับแล้วจะเก็บไว้อุณหภูมิห้อง ไม่ให้โดนแสงแดด สภาพนี้นะครับจนครบ24 ชั่วโมง เดี๋ยวเราครบ24 ชั่วโมง เราจะมาดูผลกันอีกทีในวันพรุ่งนี้ครับ